สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวเดี่ยวเพื่อนรัก วันนี้จะมารีวิวรถคอกที่ผมขับนะครับ ออกมาได้ขับมาได้ประมาณสองเดือนกว่าแล้ว <coughs> ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย นี่ ส่วนรถผมก็จอดแบตพังไปแล้วล่าสุด เพิ่งจะไปเปลี่ยนมา เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทกันหน่อย ไม่ได้สตาร์ทนานเลย
ราษฎร ตามพรปว่าด้วยการเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อย
โอ้โหไม่ได้ขับนาน รถจอดนานๆข้อเสียมันก็คือมันเหม็นเหม็นอับอะ มีใครมีวิธีแก้ไหมครับ ผมจอดมาประมาณสองเกือบสองเดือนแล้ว มันกลิ่นมันเหม็นอับ ไม่หายก็ไม่หาย เสียงเร้าใจ จากทางคอก คิดถึงจังเลย เราจะมารีวิวรถครอก ออกมาได้ประมาณสองเดือน นี่นะครับ นี่ครับ เครื่องก็ ยังเดิมๆอยู่ แต่ว่าผมไปเพิ่งจะไปใส่ท่อมา แล้วก็ซื้อแผ่นอุดมาอุดแล้วก็ใส่สายแอร์โฟม ไม่งั้นไฟมันจะโชว์นะครับ เครื่องสามพัน ล้อก็ เอส เอส อาร์ นี่คอก รถประจำตำแหน่งนะครับวิ่งส่งไก่ นี่เพิ่งจะไปลงของเสร็จแล้วก็กลับเข้าบ้านเลย นี่ ดูช่วงล่างหน่อย อึ๊บ นี่นะครับ ก็เป็นแหนบสิบล้อ ห้าแผ่น โช้คอแมนด้า แล้วก็เพลาลอยของ ที ซี พี วาย นี่นะครับ บุบบุบไปแล้วรอยไก่ฟิตมันร่วงใส่ ไก่แข็งครับ ไฟก็บินไปแล้วสองฝั่งเลย เหมือนเวลาเราปิดปิดฝาฝาท้ายอะแล้วน้ำแข็งมันมีอยู่อะมันก็ไปงัด ไอ้เหล็กข้างใน ก็ไปโดนไฟแตก นี่ส่วนคันนี้ จอดกลาง ช่วงล่าง นี่คือช่วงล่างรถเดิมๆไอ้รถซิ่ง กับช่วงล่างรถบรรทุก ดูนะครับ นี่ นี่ก็เป็นคอก นี่ครับส่วนภายใน ภายในผมก็ได้เอาเบาะมาใส่ ให้มันดูซิ่งๆหน่อยอย่างอื่นก็ยังเดิมๆอยู่ นี่ครับ <coughs> ผมเคยทุก เยอะเยอะสุดก็ประมาณสี่สี่ตันเจ็ด ไม่รวมน้ำแข็งนะครับเพราะว่าเป็นไก่สดมันต้องใส่น้ำแข็งด้วย บวกน้ำแข็งไว้ประมาณสามร้อยประมาณห้าตัน ห้าตันนะครับ นี่เผาก็ ที ซี พี วาย รถนี้ทำมาจากอู่ ช่างก๊อตสีมุมเมือง <coughs> เอาเข้าไปแบบว่า เดิมๆป้ายแดงออกมาเลยไม่ได้ทำอะไรเลยก็ ไปจบที่อู่เขาหมดเลยครับนี่ทุกอย่างเลยพร้อมบรรทุก วิ่งไก่ วิ่งไก่มันก็ต้องมีแบบ ผ้าใบไอ้นี้มันเป็นผ้าเขาเรียกผ้ารองแตง เอาไปกันน้ำแข็งละลาย จอดคู่กัน นี่รถเครื่องเดิมอุด อี จี อาร์ กับรถซิ่งมีเทอร์โบ ห้องเครื่องแต่ละคันกะกังเหลือเกิน นี่นะครับ ฟังเสียงรถรถ อุด อี จี อาร์ มีท่อ นี่ครับอันนี้รถรถ รถเดิมท่อซิ่ง นี่ เสียงรถเดิมท่อซิ่งหน้าเผา เดี๋ยวเราจะมาลองเสียง รถท่อซิ่งแล้วก็เทอร์โบซิ่งเสียงมันจะแตกต่างกันแค่ไหน นี่เป็นไงครับ รถเดิมท่อซิ่ง กับรถ ท่อซิ่งโบซิ่ง เสียงก็จะแตกต่างกันหน่อย นี่ ยับผมซื้อสีมาจะมาทำสีล้อใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเยอะ รอก่อน มีคนอะไรมีคนถามว่าใส่หน้าเผาแล้วมันอื้อเข้ารถไหมมันก็ อื้ออยู่นะครับแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ หน้าเผา รถสองเดือนตอนนี้ขับไปผมขับไปประมาณ หมื่นสี่พันโลแล้ว ครับ เดี๋ยววันไหนผมจะถ่ายตอนขึ้นของแล้วแล้วก็ไปลงของ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนไม่ได้ถ่ายอะไรนานละไม่มีเวลาครับทำงานทุกวัน ไม่มีเวลาถ่าย โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับคันขาวลูกรัก กับรถคอกประจำตำแหน่ง โอเคครับ สวัสดีครับ